สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์ดูดวง 12 ราศี โดยอาจารย์สรุดา Dr. Fortune จากช่อง Saruda Fortune Professor ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงราศีธนู ประจำเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2563 โดยการพยากรณ์นี้ยึดถือบุคคลที่มีลัคนาเกิดเป็นหลัก แต่ชาวราศีธนูหรือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม ก็สามารถพิจารณาคำทำนายนี้ประกอบไปได้ด้วยเช่นกันค่ะ โดยที่การพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมของดวงชะตาบุคคล ราศีธนู ไม่ได้ระบุไปที่ดวงชะตาของท่านใดท่านหนึ่งเป็นการเฉพาะเจาะจง ดังนั้นขอให้รับชมเป็นภาพกว้างๆทั่วๆไปเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตหรือการตัดสินใจในช่วงนี้ค่ะ ขอเริ่มต้นการพยากรณ์ภาพรวมสถานการณ์ทั่วไปของบุคคลราศีธนูดังนี้ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้บุคคลราศีธนู ได้ไพ่ใบแรกก็คือไพ่ The Hanged Man ไพ่ The Hanged Man นี้หมายถึงความอึดอัด การมีข้อจำกัดใดๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณถึงแม้ว่าคุณจะผ่านสถานการณ์ที่อึดอัดคับข้องมาแล้วในช่วงที่ผ่านมา 2-3 เดือน หรือในช่วงโควิด -19 แต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์ก็ยังดำเนินต่อ เหมือนกับคุณยังคับข้องใจยังกดดัน ยังรู้สึกเครียด ยังหาทางออกไม่ได้ มีแต่ข้อจำกัดในการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นชีวิตการงาน ชีวิตการเงินหรือชีวิตรักก็ตามนะคะ คุณอยากที่จะ ผ่อนคลายสถานการณ์ แต่ว่าเนื่องจากอิทธิพลของชีวิตในช่วงนี้ ไพ่ใบที่2ได้ไพ่ Four of Swords ก็ยังมีปัญหาอยู่นะคะ ทำให้คุณเหมือนมืดบอด8ด้าน จะเดินหน้าจะก้าวไปทางไหน จะลุยไปทางใดก็มีแต่เรื่องที่มองไม่เห็นทางนะคะ มันเป็นอะไรที่คุณจำเป็นที่จะต้องวางแผนพิจารณาว่าวิถีชีวิตต่อไปเนี่ยจะเริ่มมุ่งเป็นทางใด เพียงแต่ว่าตอนนี้นะคะอาจจะยังมองเห็นทางไม่ชัด มีความมืด8ด้านอยู่ และทุกสิ่งทุกอย่างในอดีตที่เกิดขึ้นมาเนี่ยทำให้สถานการณ์ตอนนี้นะคะ มันเป็นอย่างนี้เนื่องจากว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ยได้ไพ่Knight of Swords อัศวินดาบ มันเหมือนกับว่าคุณจำเป็นจะต้องใช้แรงกายแรงใจในการผลักดันตัวเอง ในการลุยฝ่าไปข้างหน้าแต่สถานการณ์ไม่เอื้ออำนวย ประตูทุกด้านก็ยังปิดอยู่ทำให้คุณไม่รู้จะหาทางออกไปทางไหนดี ไม่รู้ที่จะฝ่าฟันไปในทิศทางใดดี มันเหนื่อยมันล้ามันอ่อนแอเหลือเกินในช่วงนี้ เพียงแต่ว่า คุณก็ยังเหมือนกับว่ายังพอที่จะมีกำลังใจช่วยนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่เข้มแข็งมาแต่เดิม คุณอาจจะกำลังมองหาหนทางอยู่นะคะ ในช่วงอดีตใกล้ๆที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เดือนที่แล้วหรือยังไงเนี่ยกำลังพยายามที่จะมองหาหนทาง ว่าจะออกทางไหนจะมีทางออกดีๆกับชีวิตไหมในเรื่องการงานการเงิน แต่ว่าเนื่องจากว่าทำด้วยตัวเองบางทีเนี่ยนะคะ มันก็อาจจะค่อนข้างที่จะใช้เวลามากพอสมควรในการที่จะคิดในการที่จะวางแผนวิเคราะห์สำหรับการที่จะสร้างแนวทางทางเดินชีวิตในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือความรักก็ตามนะคะ มันยังไม่ใช่สถานการณ์ที่เปิดกว้างสำหรับคุณ ดังนั้นนะคะ ขอให้คุณใจเย็นรอไปสักนิดนึงปัญหาและอุปสรรคทั้งหลายนะคะ มันจะเริ่มคลี่คลายนะคะ เดือนนี้นะคะ มันก็ กำลังจะคลี่คลายนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันก็ยังติดขัดคับข้องอยู่ ตัวคุณเองเป็นคนเข้มแข็งมาแต่เดิมนะคะ ได้ไพ่ คิงนะคะ ได้ไพ่ Emperor เนี่ย เป็นภาพกษัตริย์นะคะ อยู่บนฐานที่มั่นคง ดังนั้นเนี่ยตัวคุณเองเนี่ย มันจำเป็นที่จะต้อง หันมานั่งหยุดอยู่นิ่งๆสักระยะหนึ่ง เพื่อวางแผนเพื่อไตร่ตรองกับชีวิตว่าคุณจะใช้ชีวิตไปในแนวทางไหน พยายามที่จะใช้ประสบการณ์ในอดีตนะคะ เข้ามาช่วยตัดสินแก้ไขปัญหา คุณยังพอมีสติอยู่นะคะ ที่จะหาหนทางแก้ไขปัญหา หาหนทางที่จะเดินหน้าฝ่าฟันกับอุปสรรคไป ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ในชีวิตของคุณเนี่ย คนแวดล้อมรอบข้างของคุณเนี่ยยินดีนะคะ ที่จะให้ความช่วยเหลือการต้อนรับนะคะ ได้ไพ่Six of Wands นะคะ บอกถึงการที่คุณเนี่ยสามารถที่จะเดินหน้าเข้าไปขอความช่วยเหลือจากกลุ่มคนในสังคมแล้วเขาต้อนรับคุณด้วยนะคะ เขาเห็นคนเป็นคนที่มีความสามารถในการที่จะไปขอการทำงาน หรือขอความร่วมมือทางธุรกิจใดๆก็ตามนะคะ คุณสามารถที่จะได้รับความช่วยเหลือได้รับการยอมรับจากกลุ่มสังคมหรือกลุ่มเพื่อนนะคะ และในอนาคตนะคะ คุณมุ่งมั่นปรารถนาที่จะใช้ความสามารถทักษะส่วนตัวของคุณในการทำงานทำธุรกิจใหม่ๆ ไพ่ The Magician หมายถึงการเริ่มต้นใหม่นะคะ ด้วยความสามารถด้วยสติปัญญา น่าจะเป็นทางด้านโอกาสทางการค้าที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ คุณอาจจะมีการเริ่มต้นทางงานหรือเงินเพื่อให้ได้เงินใหม่ๆเข้ามานะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะ อันนี้ก็ยังไม่เกิดขึ้นจริงนะคะ เป็นแค่ความมุ่งมั่นปรารถนา แต่ ไพ่ในอนาคตที่เกิดขึ้นนะคะ ตำแหน่งนี้นะคะ บอกถึงเรื่องของอนาคตที่จะเกิดขึ้น มันเป็นไพ่ Ace of Pentacles คุณอาจจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะในเรื่องของการเงิน คุณมุ่งมั่นปรารถนาที่จะใช้ความสามารถของคุณทักษะและสติปัญญาของคุณนะคะ หางานและการหางานทำงานเริ่มต้นใหม่โอกาสใหม่ๆนี้ จะนำมาซึ่งโอกาสทางการเงินที่ดีที่มั่นคงมากขึ้น แต่มันก็เป็นการเริ่มต้นนะคะไพ่ Ace of Swords ขอโทษ Ace of Pentacles บอกถึงการเริ่มต้นทางการเงินที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เริ่มสะสมไปแล้วต่อไปในอนาคตนะคะจะมีการมั่นคงความมั่นคงทางการเงินที่ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ ไม่ต้องคิดหวาดวิตกใดๆ ไม่ต้องมีความกังวลใจใดๆในชีวิตนะคะ เพราะไพ่ ตำแหน่งนี้บอกถึงเรื่องของ การที่จะมีคนที่มาให้ความช่วยเหลือปรึกษาคุยกันได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดๆก็ตาม มันจะมีทางออกอยู่ค่ะ ได้ไพ่ Three of Chalices จะสบายใจขึ้นนะคะ จะมีเพื่อนหรือญาตินะคะ คนในกลุ่มสังคมหรือผู้ร่วมงานเนี่ยนะคะ ให้ความช่วยเหลือปรึกษานะคะ อยู่อย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ คุณจะเข้ากับเขาได้กลมเกลียวเป็นทีมงานร่วมกันที่ดีค่ะ และในอนาคตนะคะ บทสรุปนะคะ คุณได้ไพ่ The Star ไพ่ The Star บอกถึง อนาคตที่มีความหวังดีๆรออยู่ค่ะ มีความสงบนะคะ มีความสะดวกสบายรออยู่ในอนาคตข้างหน้า ดังนั้นไม่ต้องห่วงกังวลไปนะคะ คุณยังมีสติ ยังมีความรู้ความสามารถเพียงพอที่จะเริ่มต้นใหม่ มีโอกาสใหม่ๆที่ยังหาโอกาสนั้นมาไขว่คว้า แล้วก็สร้างความมั่นคงของคุณต่อยอดเป็นฐานชีวิตในอนาคตได้ เพียงแต่ว่าในปัจจุบันและอดีตเนี่ย คุณจำเป็นจะต้องอดทนหน่อยนะคะ ต่อสู้กับสถานการณ์ที่มันไม่เป็นใจในชีวิตช่วงนี้หน่อย มีความอึดอัดความเครียด แต่ถ้าฝ่าฟันในจุดนี้ไปได้แล้วเนี่ยนะคะ ทุกอย่างก็จะเริ่มคลี่คลายค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูเรื่องของ การงานการเงินนะคะ แล้วก็ความรักโดยเฉพาะเจาะจงอีก3ใบว่าเป็นอย่างไรในช่วงนี้ โดยเฉพาะการงานของชาวราศีธนูจะเป็นเช่นไรในเดือนกรกฎาคมนี้ ไพ่ใบแรกได้ไพ่ The Hierophant นะคะ ใบที่2ได้ไพ่ Ace of Pentacles ใบที่3ได้ไพ่ Three of Pentacles การงานค่ะจะเริ่มดีขึ้นนะ มีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน เริ่มเห็นลู่ทาง แต่คุณอาจจะต้องจำเป็นนะคะ ศึกษาเตรียมตัวอย่างดีๆนะคะ มีการที่ว่าจะต้องใช้ทักษะความรู้ความสามารถของคุณเข้าไปเริ่มต้นใหม่ทำงานให้ได้เงิน เป็นการเริ่มต้นนะคะเป็นโอกาสใหม่ๆเข้ามาแล้วนะคะ และไพ่ใบสุดท้ายได้ไพ่ Three of Pentacles เหมือนกับมีคนเสนอโอกาสเข้ามาเป็นการงานเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆชักชวนให้คุณเข้าไปร่วมงานนะคะดังนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำงานใดก็ตามในช่วงนี้นะคะมันก็จะเริ่มที่จะมีผลดีผลลัพธ์ทางด้านการเงินเข้ามา เป็นการที่จะ ช่วยเหลือจากคนอื่นด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยการงานนะคะต่อไปในเดือนกรกฎาคมนี้จะเริ่มมีโอกาสขยับขยายมากขึ้นมีการเจริญเติบโตนะคะดังนั้นไม่ต้องห่วงนะคะผลลัพธ์ทางการงานเนี่ยจะนำทางการเงินนะคะผลประโยชน์ทางการเงินเข้ามาให้ได้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวดูเรื่องการเงินอีก3ใบว่ามีแนวโน้มจะเป็นเช่นไร ใบแรกได้ไพ่9ดาบ ใบที่2ได้ไพ่ Knight of Cups ใบที่3ได้ไพ่ Ace of Swords มันก็เป็นไปตามสถานการณ์ของไพ่สถานการณ์ปัจจุบันที่มีปัญหาอุปสรรคอยู่มืดแปดด้านต้องลุยไปข้างหน้าอย่างดึงดันนะคะเพื่อที่จะ ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคเนี่ยค่ะไพ่เก้าดาบขึ้นมันมีปัญหาเรื่องการเงินอย่างมากเลยที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะเหนื่อยคุณอาจจะหนักหนาสาหัสพอสมควรนะคะมันเป็นอาการของการเงินที่ฝืดเคืองขาดแคลนไม่คล่องตัวนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะปัญหาเนี้ยมันอาจจะต้องใช้เวลาค่อยๆปรับปรุงตัวไปนะคะความกัดกุ้มกังวลยังคงมีอยู่ยังนอนไม่หลับอยู่แต่ว่ามันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะมันจะมีความสบายใจ เรื่องAce of Cups เนี่ยนะคะเขาบอกถึงว่าการที่คุณน่ะจะต้องลุยไปข้างหน้าฝ่าฟันไปหาโอกาสคว้าโอกาสทางการเงินเข้ามานะคะคุณอาจจะมี การที่จะต้อง ลุยสู้ด้วยตัวเองไปก่อนในช่วงแรกแต่จะมีคนสนับสนุน ให้คุณไขว่คว้าโอกาสใหม่ๆทางด้านการงานเข้ามาแล้วมันจะมีการเงินที่ดีขึ้นเนื่องจากว่าไพ่การงานเมื่อชุดที่แล้วขึ้นมาเรื่องการเงินด้วยนะคะดังนั้นจำเป็นต้องสู้ต้องลุยนะถ้าคุณอ่อนแอถ้าคุณยังรู้สึกกังวลยังรู้สึกว่ากุ้มหวาดวิตกไปหมดเนี่ยไม่กล้าเริ่มอะไรสักทีคุณก็จะไม่สามารถได้ผลประโยชน์ตอบแทนทางการเงินที่ดีมาให้นะคะดังนั้นต้องกล้าลุยลุกขึ้นสู้สู้กับปัญหานะคะแล้วสามารถที่จะเอาชนะนะคะมีโอกาสเข้ามาในเรื่องของการเงินที่ดีๆมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานและนำสู่ผลประโยชน์ทางการเงินที่ดีได้ในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ และสุดท้ายนี้ขอดูเรื่องของความรักอีก3ใบนะคะว่าจะมีแนวโน้มเป็นเช่นไรในเดือนกรกฎาคมนี้ ใบแรกได้ไพ่ Six of Wands 6 ไม้เท้า ใบที่ 2 ได้ไพ่ Seven of Swords ใบที่ 3 ได้ไพ่ Five of Pentacles ดูเหมือนว่าความรักของคุณก็อาจจะมีปัญหาในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เนื่องจากว่า ไพ่ใบแรกเป็นไพ่เกี่ยวกับการงาน คุณอาจจะมุ่งเน้นไปที่การงานการแก้ปัญหาเรื่องการเงินทำให้คุณไม่ได้มาสนใจไม่ได้ให้เวลากับคนรักคู่ครองนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วหรือมีคู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยความรักมันก็เลยกลายเป็นความรักเหมือนกับความรักครึ่งๆกลางๆอะค่ะต่างคนต่างไม่สนใจกันหันหน้าหนีกันทำให้มันความรักเนี่ยมีความห่างเหินเกิดขึ้นนะคะไม่เข้าใจกัน แต่ว่า ต่อไปในอนาคตนะคะมันจะถ้าคุณหันหน้าเข้ามาคุยกันดีๆมาสื่อสารกันดีๆว่าในช่วงนี้ต่างคนต่างจำเป็นที่จะต้องมุ่งเน้นไปเรื่องของการทำมาหากินเรื่องงานเรื่องการหาเงินมันก็จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้น ส่วนคนที่เป็นโสดนะคะความรักในช่วงนี้ก็คงยังไม่มีเข้ามานะคะยังมีโอกาสยากมากเลยที่คุณจะไปสนใจใครสนใจหาความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่ Five of Pentacles เนี่ยมันเป็นเรื่องของความขาดแคลนค่ะความขาดแคลนทางด้านความรักเนี่ยนะคะดังนั้นนะคะขอให้รอไปหน่อยนะคะอาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในอนาคตค่ะ และทั้งหมดนั้นคือการพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2563 ของบุคคลราศีธนู หากสนใจรับการพยากรณ์แบบละเอียดเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์สรุดา Dr. Fortune กรุณาติดต่อมาที่เบอร์โทรหรือ Line ID 0624745251 หรือ Facebook และแฟนเพจ Saruda Fortune ค่ะ และสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมค่ะ หากท่านใดสนใจติดตามรับชมรายการในครั้งต่อไป กรุณากด Subscribe กดกระดิ่ง รวมทั้งช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ ขอให้โชคดีมีความสุข แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ